ด้วยนะคะ
ท่านกำหนดสมาธิ ตรงนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะพอดีว่าไม่อยากจะยื้อไปหลายวัน
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่ต้อง 100% แล้วกันนะคะ กราบสาธุค่ะ
กำหนดสมาธิก่อนนะคะดับผัสสะ นะคะท่านจะต้องดับผัสสะจนกว่าองค์ปราโมทย์จะเกิดขึ้น นะคะอย่างน้อยจะต้องให้เกิดองค์ปราโมทย์เกิดขึ้น นะคะถึงจะท่องขั้นตอน ข้างในเขาจะต้องสงบระงับปานนี้เป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุราย นะคะจะต้องเอาไปแทงในสมาธิเพราะขั้นตอนนี้คือบทมาติกานะเป็นแม่บทเป็นมาติกา ที่ท่านจะต้องเอาไปแทงในสมาธินะคะเป็นอาวุธชั้นเลิศที่ท่านจะต้องเอาไปแทงในสมาธิ
ขั้นตอนผู้เดินมรรคในระดับพระโสดาบันบุคคล ตติยฌานฌานที่สามตามพุทธวจนะเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเข้าสู่ที่สุดแห่งทุกข์ในทิฏฐิธรรมข้อที่หนึ่ง เมื่อจิตรวมอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก ให้ผู้เดินมรรคกำหนดชื่อสัจจสัญญาอันละเอียดแห่งพุทธองค์เหตุเกิดและเหตุดับสัญญา กำหนดชื่อพระสูตรอนุปุพพนิโรธสูตร ข้อที่สอง ผู้เดินมรรค กำหนดท่อง พระสูตรปัญจลสูตร การบรรลุโอกาสในที่แคบ จนกระทั่งสาธยายพระสูตรปัญจลสูตรบริบูรณ์ครบทุกองค์ธรรม ข้อที่สามผู้เดินมรรคกำหนดชื่อพระสูตรปัญจลสูตร ข้อที่สี่ ถ้าณขณะนั้นเกิดเพื่อนสองไหลไปสู่นันทิเกิดความคิดมีจิตส่งออกมีการฟุ้งทำฟุ้งซ่านมีจิตหดหู่ หรือความรู้สึกพอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบยินดีไม่ยินดีปีติวิตกวิจารจิตส่งออกวิญญาณเคลื่อนที่ผุดขึ้นมา เกิดเวทนาสามสัมผัสสุขเวทนาทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาแสดงอาการปวดรุนแรงสุดๆอย่าเชื่อตัณหาที่คอยกระซิบอย่าประมาท อย่าตื่นเต้นอย่าอยากอย่ากลัวห้ามผู้เดินมรรคออกจากเสาเขื่อนเสาหลักเด็ดขาดทุกกรณี ให้ผู้เดินมรรครีบดับผัสสะด้วยอาวุธที่พระองค์ให้มาด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตา เนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตา แล้วลงไปเริ่มต้นใหม่ที่นิวรณ์ห้าโดยท่องกามฉันทานิวรณ์พยาปาทานิวรณ์ถีนมิทธานิวรณ์อุทธัจจกุกุจจนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์แผ่เมตตาเจโตวิมุตติจุติญาณ ข้อที่ห้า ทำซ้ำๆแบบนี้ทุกๆครั้งที่เกิดเพื่อนสองไหลไปสู่นันทิ เกิดความคิดมีจิตส่งออกมีการฟุ้งทำฟุ้งซ่านมีจิตหดหู่หรือความรู้สึกพอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบยินดีไม่ยินดีหรือปิติวิตกวิจารจิตส่งออกวิญญาณเคลื่อนที่ผุดขึ้นมา เกิดเวทนาสามสัมผัสสุขเวทนาทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนา แสดงอาการปวดรุนแรงสุดๆ อย่าเชื่อตัณหาที่คอยกระซิบ อย่าประมาท อย่าตื่นเต้น อย่าอยาก อย่ากลัว ให้ผู้เดินมรรครีบดับผัสสะ แล้วกลับไปเริ่มต้นใหม่ตามข้อที่1 2 3 4 5 ทุกๆครั้งเรียกว่าขึ้นเขาลงเขา ลักษณะฌานฤาษี เมื่อผู้เดินมรรคเกิดปีติแบบฌานฤาษีหรือมารจิต จะส่งผลทำให้การดับผัสสะของผู้เดินมรรคช้าลงช้าลง ในบางครั้งเกิดความโล่งโปร่งเบาๆเย็นสบาย ทำให้ผู้เดินมรรคชอบมากๆ ในบางครั้งจะทำให้มึนๆงงๆ ในบางครั้งจะทำให้เกิดจิตตกภวังค์ หลับลึกมีอาการวูบหลับโดยไม่รู้ตัว แสดงรูปแสงสีเสียงกลิ่น ตัวสั่นสะท้าน ตัวโยก ตัวโคลง ตัวเอียง ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวสูงตัวพอง ตัวสะดุ้งตัวหนัก ตัวเย็นตัวร้อน ตัวแข็งตัวหนา บีบรัดแน่นที่กาย มีเหงื่อออก น้ำมูกไหล น้ำลายไหล สำรอกไอจาม หนาวเย็นชาตามร่างกาย ปวดฉี่ปวดอึ คันตามร่างกาย เหมือนมีแมลงหรือตัวอะไรเข้ามาเดิน หรือเข้ามาวิ่ง เหมือนมีแมลง เหมือนมีแมลงหรือตัวอะไรเข้ามาในตาหูจมูกปาก บางครั้งเหมือนมดกัด บางครั้งเหมือนมีเข็มมาแทงตามตัว บางครั้งเหมือนมีตัวอะไรเข้ามาเดินหรือเข้ามาวิ่ง ภายในกายและภายนอกกายของผู้เดินมรรค ในกรณีที่เกิดปิติแบบฌานฤาษี ในกรณีที่เกิดฌานฤาษี ปิติแบบฌานฤาษี หรือมารจิต ให้ผู้เดินมรรคกำหนด ท่องอนุสาสนียปาฏิหาริย์ ซึ่งเป็นอาวุธที่พระองค์ให้มาจัดการกับฌานฤาษี ปิติแบบฌานฤาษี หรือมารจิตโดยตรง ด้วยการท่องปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายดับ เป็นอาการทางจิตเฉพาะสำหรับผู้เดินมรรค เพื่อล่อให้วิญญาณเคลื่อนออกจากที่ซ่อนในปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายดับ เมื่อวิญญาณเคลื่อนออกมา ให้ผู้เดินมรรครีบดับผัสสะ ด้วยอาวุธที่พระองค์ให้มา ด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตาเนตังมะมะเนโสหมัสมิ นะเมโสอัตตา แล้วลงไปเริ่มต้นใหม่ที่นิวรณ์ห้า โดยท่องกามฉันทานิวรณ์ พยาปทานิวรณ์ ถีนมิทธนิวรณ์ อุทธัจจกุกุจจนิวรณ์ แผ่เมตตาเจโตวิมุตติดุจยาน ผู้เดินมรรคจะต้องทำซ้ำๆแบบนี้ทุกครั้ง เมื่อเห็นวิญญาณที่เคลื่อนออกมาจนกว่าจะเกิดความโล่งโปร่งเบาๆเย็นสบาย จะต้องขึ้นเขาลงเขา 1-3 ครั้งหรือมากกว่าก็ได้ ทุกๆครั้ง ผู้เดินมรรคจะผิดพลาดนิดเดียวก็ไม่ได้ ให้รีบดับผัสสะ แล้วกลับไปเริ่มต้นใหม่ตามข้อที่ 1 2 3 4 5 เรียกว่าขึ้นเขาลงเขา เมื่อผู้เดินมรรคดับผัสสะต่อเนื่องทั้งกลางคืนและกลางวันจนชำนาญจิต ผู้เดินมรรคทราบชัด รู้ชัด ในองค์ธรรมนิวรณ์ห้าเหล่าที่มีอยู่ในตน หลับไปหรือสงบลงแล้ว ย่อมเกิดปราโมทย์ ความอิ่มใจ ความเบิกบานใจ ความผ่องแผ้วในใจ เมื่อเกิดปราโมทย์แล้วย่อมเกิดปิติ เมื่อมีปิติในใจ กายย่อมสงบ เมื่อมีกายสงบแล้วย่อมได้เสวยสุข สุขเวทนาปรากฏชั่วครู่ ธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรม เกิดทุกขเวทนา ปรากฏภายในจิต เวทนาน้อยๆ เวทนาปานกลาง เวทนาแรงกล้าอย่างใดอย่างหนึ่ง ธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรม เกิดอทุกขมสุขเวทนา ไม่แยแสไม่สนใจในสุขเวทนา ไม่สนใจในทุกขเวทนา ธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรม เกิดอุเบกขา อุเบกขา ปราโมทย์ ธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรม เกิดสุขเวทนา เกิดทุกขเวทนา เกิดอทุกขมสุขเวทนา สะสมอุเบกขา อุเบกขาโพชฌงค์เต็มรอบแห่งการเจริญ อินทรีย์ห้าประชุมลง ย่อมยังสัทธินทรีย์ให้ประชุมลงด้วยความน้อมใจเชื่อ ยังวิริยินทรีย์ให้ประชุมลงด้วยความประคองไว้ ยังสตินทรีย์ให้ประชุมลงด้วยความเข้าไปตั้งไว้ ยังสมาธินทรีย์ให้ประชุมลงด้วยความไม่ฟุ้งซ่าน ยังปัญญินทรีย์ให้ประชุมลงด้วยความเห็น ยอดแห่งโพธิปักขิยธรรม ทราบชัดรู้ชัดซึ่งรูป เหตุเกิดแห่งรูป ความดับแห่งรูป ปฏิปทาอันให้ถึงความดับแห่งรูป คุณแห่งรูป โทษแห่งรูป และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เนตังมะมะเนโสมัสมินาเนโสอัตตา อธิบายตามธรรม ธรรมในธรรม เวทนาในเวทนา จิตในจิต กายในกาย ผู้เดินมรรคมีความเพียรเพ่งด้วยปัญญาอันยิ่ง โดยความเป็นธาตุ โดยความเป็นอายตนะ โดยความเป็นปฏิจจสมุปบาท ทราบชัดรู้ชัดตามความเป็นจริงในองค์ธรรมสติปัฏฐานสี่ กายเริ่มเบาหายไปในความรู้สึก ลมที่หยาบจะเริ่มละเอียดละเอียดเบามาก จนกระทั่งลมอัสสาสะปัสสาสะดับ มีอุเบกขา เป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ ย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ ย่อมพิจารณาเห็น ธรรมในธรรมอยู่ เป็นผู้มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ผู้เดินมรรค มีอุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุข บรรลุตติยฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุข สัจจสัญญาอันละเอียดมีปิ สัจจสัญญาอันละเอียดมีปิติและสุข เกิดแต่สมาธิในก่อนของเธอย่อมดับไป สัจจสัญญาอันละเอียดประกอบด้วยสุข เกิดแต่อุเบกขาย่อมมีในสมัยนั้น เธอชื่อว่าเป็นผู้มีสัจจสัญญาอันละเอียดประกอบด้วยสุขเกิดแต่อุเบกขาในสมัยนั้น สัญญาอย่างหนึ่งย่อมเกิดขึ้นเพราะการศึกษา สัญญาอย่างหนึ่งย่อมดับไปเพราะการศึกษาด้วยประการอย่างนี้ แม้นี้ก็เป็นข้อที่จะพึงศึกษาอย่างหนึ่ง ผู้บรรลุวิชาตติยฌานฌานสาม ตามพระสูตรอนุปุพพนิโรธสูตร ปิติของผู้เข้าตติยฌานย่อมดับไป การบรรลุโอกาสในที่แคบ พระสูตรปัญจลสูตร อะไรชื่อว่าที่แคบในตติยฌานนั้น อุเบกขาและสุขยังไม่ดับไปในตติยฌานนั้น นี้ชื่อว่าที่แคบในตติยฌานนี้ ข้อนี้เป็นความแตกฉานแห่งฌาน ข้อที่สามของอริย สาวกนั้น เปรียบเหมือนลูกไก่เจาะเปลือกไข่ออกฉะนั้น กราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
สาธุค่ะเก่งมากท่าน นะคะก็มีค่าหมดพยัญชนะไปก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ก็ถือว่าบริบูรณ์นะคะก็ถือว่าได้ก็ถือว่าผ่าน นะคะอนุโมทนาสาธุค่ะท่านบุญธิดา
กราบอนุโมทนาสาธุ
ค่ะท่านบุญธิดาสิริโภไคเนาะนะคะผู้เดินมรรคในระดับยถาภูติญาณสมาธิ
ค่ะ
นะคะวันนี้ท่านก็ท่องพระสูตรได้บริบูรณ์
จ้ะ
ท่องขั้นตอนนะคะของฌานที่สามได้บริบูรณ์ค่ะ นะคะเดี๋ยวต่อไปท่านก็จะแทงตลอดในฌานที่สามขั้นตอนท่านนะคะในสมาธิเขาจะเข้าไปแทงในสมาธิ นะคะแล้วเราจะไม่หลงลืมขั้นตอน ในสมาธิเกิดอะไรขึ้นผู้เดินมรรคเขาจะไม่หลงลืมขั้นตอนจะหยิบอาวุธได้ถูกต้องนะคะจะหยิบออกมาใช้ได้ถูกต้อง นะคะแล้ว อาการทางจิตของท่านนะคะจะเป็นไปตามที่ท่านท่องอ่ะเขาจะไหลธรรมจะไหลไปตามธรรมจะเป็นอาการตามนั้นที่ท่านท่องเลยอะค่ะนะคะบทตามบทพยัญชนะนั้นเลย ค่ะถูกค่ะ
ครับสาธุ โล่งเบาสบายเย็น
ตอนนี้เป็นอย่างไรเอ่ยเก่งมากเก่งมากท่าน
โล่งเบา ใจอะค่ะท่านอาจารย์
เบาสบายเลยเนาะเก่งมากท่าน